นมถั่วเหลืองดีน่าแบล็คสกอตซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
khunprachuay ครับช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาตินะครับวันนี้อยู่กับผมอาร์มกรกันและพลอยวรังคนางครับสวัสดีครับน้องพลอย
สวัสดีค่ะพี่อาร์ม
วันนี้เราจะพูดถึงงานเขียนหรือว่างานวรรณศิลป์นะครับคนที่เป็นนักอ่านเป็นสาวกหนังสือนวนิยายไม่ควรพลาดครับ
ค่ะท่านเป็นทั้งนักคิดนักเขียนนะคะที่ยกระดับคุณค่าของงานวรรณกรรมไทยนะคะสู่ระดับโลกค่ะท่านคือศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจารย์เพ็ญศรีเคียงสิริค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้เกียรติมารายการของเราครับอาจารย์อยากทราบครับว่าหลายคนพอจะทราบแล้วว่านามปากกาของอาจารย์นราวดีคืออาจารย์เพ็ญศรีนี่แหละแต่ผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่ทราบว่าเอ๊ะที่มาที่ไปของนามปากกานราวดีมาได้ยังไงครับอาจารย์
เอ่อคืออย่างนี้นะคะ คุณกสุรางคนาง
ครับ
นะคะแต่งงานครั้งที่สองกับคุณลุงของสามีดิฉัน
อ๋อ
ชื่อคุณเล็กเคียงสิริ
ครับ
แล้วเมื่อดิฉันเรียนจบจากออสเตรเลียก็อยากจะเป็นนักเขียนนะคะ
อืม
ก็เลยไปพบได้รู้จักกับกสุรางคนาง ซึ่งเป็นป้าสะใภ้ของสามี ไปบอกเธอแล้วก็เธอก็ดีใจนะคะที่จะมีคนอยากเขียนหนังสืออีกคนนึง
อืม ครับ
เธอก็รู้ว่าดิฉันมาจากจังหวัดนราธิวาส
ครับ
เธอก็ตั้งชื่อตั้งนามปากกาว่านราวดี แปลว่าผู้หญิงจากนราธิวาส
อ๋อขึ้น อ๋อครับนาราก็คือนราธิวาสนั่นแหละ
นราธิวาสค่ะ
นะครับวดีก็คือผู้
วดีก็
ผู้
ใช้สำหรับ
ผู้
หญิง
ผู้หญิง
หญิง
อ๋อเป็นผู้หญิงที่มาจากนราธิวาสบ่งบอกถิ่นที่มาเลย
ค่ะ
หลายคนยังไม่ทราบอีกอย่างหนึ่งครับว่าจริงๆอาจารย์เพ็ญศรีเริ่มเขียนหนังสือฉายแววเป็นนักเขียนตั้งแต่เก้าขวบเลยเหรอครับ
ก็เขียนเล่นๆค่ะตอนนั้นฮะเพราะใจชอบ
ครับ อืม
คือว่าที่ชอบที่ชอบเขียนก็เพราะเนื่องจากชอบอ่านก่อนนะคะ
ครับ
คือคุณพ่อเป็นคนที่ชอบสะสมหนังสือ แล้วคุณพ่อก็สะสมหนังสือไว้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเยอะเลยที่บ้าน พอว่างยันก็ไปเปิดเปิดตู้หยิบออกมาอ่าน
อืม
อ่านแล้วก็บางเล่มรู้สึกว่าจบไม่ถูกใจเรา ถ้าเราเขียนเองเราจะจบยังไงเราก็ได้ถูกใจ
อืม
ทำไมเราไม่เขียนเอง
อ๋อครับ นี่เป็นมุมมองของนักเขียนแล้วนะครับ
ค่ะ มุมมองค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะถ้าคนเราเป็นนักอ่านแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ก็เป็นไปตามที่เขาเขียนไว้แต่ว่าอย่างของอาจารย์เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะจบอีกแบบนึง
ค่ะก็เลยทำไมเราไม่ทำแล้วเราจะได้ถูกใจเรา
อืม และหนูได้ยินมาว่าผลงานบางส่วนของอาจารย์เองเนี่ยก็ถูกนำไปทำเป็นละครด้วยใช่ไหมคะ
เป็นละครด้วยเป็นภาพยนตร์ด้วยค่ะ
อ๋อ
อ๋อครับมีเรื่องไหนบ้างครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
เรื่องที่เป็นภาพยนตร์นะคะ ก็มี อรุณเบิกฟ้า
อ
เสืน่หาอะไร
ม
นี่ภาพยนตร์
ใช่ไหมฮะอะไรอันนี้
เสน่หาอะไรรักไม่รู้ลืมรักที่ปรารถนา
ครับ
นางอาย
นี่
อ่
นางอาย
นางอาย
า
และ
นราวดีนี่
รักเกิดในตลาดสด
อ่าอันนี้เป็นละครดังเลย
อืม ใช
ค่ะแล้ว
นะครับ
่
ก็ดิฉันได้แปลเป็นภาษา ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ให้ชื่อว่า Love in the Fish Market
In the Fish Market ก็คือรักเกิดในตลาดสด
ก็คือรักเกิดในตลาดสด
ครับ
แล้วก็มีสำนักพิมพ์ที่สวิตเซอร์แลนด์ เขาได้อ่านภาคภาษาอังกฤษเขาชอบมากเขาก็เลยติดต่อขอเช่าลิขสิทธิ์ไปพิมพ์เป็นภาษาเยอรมันจัดจำหน่ายทั่วโลก
อ๋อ ครับ โอ้โห อ๋อครับ
ในปีสองห้าห้าหนึ่งค่ะ
เท่ากับว่ารักเกิดในตลาดสดนี้มีสามภาษาเลยนะครับอาจารย์นะครับภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาเยอรมัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ถามเขาว่าชอบตรงไหน
ครับ
เขาก็บอกชอบตรงที่ว่ามีสามวัฒนธรรมของสามชาติ
อ๋อ
คือว่าพระเอกเป็นคนไทยคนขายผัก
อืม
ครับ
ในตลาด นางเอกเป็นลูกสาวแม่ค้าปลาเชื้อจีน
<laughs> ครับ
นะฮะแล้วก็แม่นางเอกกีดกันความรักนะเพราะว่าเขาถือว่าพ่อค้าผักจน
ครับ
ตัวเขา
อ๋อ
อ
เองเขาแม่ค้าปืลาเขารวยกว่าเยอะเขา
ม
อ๋อครับ
อยากจะให้ลูกเขาได้แต่งงานกับ ลูกของพ่อค้าหมู
อืม
ครับ
แต่ว่า
รักเกิดในตลาดสดนะฮะ
แต่ว่าวัฒนธรรมของชาติที่สามก็คือแขกยามในตลาดช่วยให้สองคนนี้ได้สมรัก
อ๋อกลายเป็น
อื
ได้แต่งงานกัน
เป็นตัวเชื่อมเป็น
ม
ค่ะเป็นตัวเชื่อมมีไทยมีจีนแล้วก็มีแขก
อีกชาติหนึ่ง อ๋อ
เรา
อืม
ครับ
ก็เขียนถึงวัฒนธรรมของชาตินั้นชาตินี้เท่าที่เราจะพอรู้และพอค้นมาได้
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของผลงานของอาจารย์ที่ได้เข้าไปสู่จอแก้วต่างๆเป็นละครทีวีบ้างเป็นภาพยนตร์บ้างนะครับ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้ถามอาจารย์ดีกว่ามีผลงานชิ้นไหนที่เรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่อาจารย์รู้สึกภูมิใจเป็นพิเศษมีไหมครับอาจารย์
ชิ้นที่ได้รับรางวัลนะฮะฟ้าใกล้ทะเลกว้างและฟ้าสางที่กลางใจ
อืม
อืมฟ้าสางที่กลางใจ
นะคะ ฟ้าใกล้ทะเลกว้างนี่ได้รับรางวัลจาก
อืม
คณะกรรมการพัฒนาหนังสือแห่งชาติ
ครับ
อื
นะฮะ
ม
ส่วนฟ้าสางนี่ได้สามรางวัล คือจากคณะกรรมการพัฒนาหนังสือแห่งชาติ
อ
แล้วก็
ื ม
จาก Seven Book Award
อ๋อครับ
และก็ในปีที่ยูเนสโกจัดทำเมืองแห่งการอ่าน
ครับ
ซึ่งเขาจะเลือกเมืองหลวงของแต่ละประเทศให้เป็นเมืองของแห่งการอ่านเป็นปีๆไปเขาเลือก กรุงเทพมหานครของเราเป็นรายแรกทางกรุงเทพมหานครก็บอกว่าให้แต่ละเขตตั้งคณะกรรมการแล้วก็คณะกรรมการออกไปเสาะหาหนึ่งเขตหนึ่งวรรณกรรมแล้วอันนี้ชนะเขตบางนาค่ะ
อืม อ๋อเป็นของเขตบางนา
ค่ะ
ณตอนนั้น
ด้วยความร่วมมือของยูเนสโก
อืมครับ
แล้วก็ได้รับการ จัด ให้เป็นหนังสือ หนึ่งในหนึ่งร้อยเล่มที่เด็กและเยาวชนควรอ่าน
อาจารย์มันมีข้อมูลทางสถิติที่หลายคนเขาก็พูดกันบ่อยแล้วครับอาจารย์ว่า คนไทยเนี่ยเสียดายที่อ่านหนังสือไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับในฐานะที่อาจารย์เป็นนักเขียนครับอาจารย์อาจารย์อยากจะบอกกับเยาวชนรุ่นใหม่ยังไงครับว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดไว้
การอ่านหนังสือนี่ ทำให้โลกของเรากว้างขึ้น
ครับ
นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ช่วยให้เรา รู้ดีรู้ชั่ว รู้ชอบและรู้ทัน
ครับ
ค่ะ
รู้ดีรู้ชอบ รู้ชั่วและรู้ทัน
รู้ชั่ว รู้ รู้ดีรู้ชั่วก่อนคู่กัน
รู้ดีรู้ชั่ว
อืม
รู้ชอบและรู้ทัน
นะครับ รู้ชอบและรู้ทัน
รู้ทันคนแล้วก็ป้องกันอันตรายของเราได้
ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จนะคะ อยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยแนะนำเกี่ยวกับการสร้างผลงานให้กับนักประพันธ์รุ่นใหม่หน่อยค่ะ
นักประพันธ์ถ้าหากเอาแต่พูดว่าอยากเป็นนักเขียน
อืม
แล้วก็ไม่เขียน
อืม
ก็ไม่มีวันเป็นได้เพราะไม่มีผลงาน
ค่ะ
ครับ
อืม
บางคนก็พูดมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ค่อยเขียนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่ออยากจะเป็นนักเขียนก็ต้องกล้าเขียน เขียนแล้วก็ ต้องให้เพื่อนฝูงอ่านก่อนเป็นการเริ่มต้นแล้วให้เขาช่วยวิจารณ์
ครับ
ถ้าเรากล้ารับคำวิจารณ์เราก็ดีขึ้นได้ แล้วก็ขอแนะนำให้เขียนสร้างสรรค์
ครับ
เขียนในแนวสร้างสรรค์จะอยู่ได้นาน
อ
อืมต้องสร้างสรรค์นะฮะเปิดโลกใหม่
ืม
ค่ะ
จินตนาการ
ค่ะอย่าทิ้งธรรมะ
นะครับ ก็วันนี้ครับโอ้โหเราได้ความรู้มากเลยนะครับได้รู้ที่มาที่ไปแล้วก็ความรู้ในแง่ของวรรณกรรมด้วยนะฮะตอนนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนเห็นนามปากกานาราวดีรู้แล้วนะครับว่านี่คือผลงานของอาจารย์เพ็ญศรีและคือเล่มที่ควรจะหยิบมาอ่านนะครับ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจารย์เพ็ญศรีเคียงศิริค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณครับอาจารย์เพ็ญศรีครับ
และขอขอบคุณผู้ร่วมส่งเสริมศิลปะแผ่นดินเชิดชูศิลปินแห่งชาติ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับอาทิตย์หน้าตะวันโด่ง เก้าโมงเช้าพบกันกับรายการคุณพระช่วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นักประพันธ์ถ้าหากเอาแต่พูดว่าอยากเป็นนักเขียน แต่ก็ไม่เขียน ก็ไม่มีวันเป็นไปได้ ก็ไม่มีผลงาน เพ็ญศรีเคียงสิริ